สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมีซื้อ Hot Summer เป็นพัดลมพกพาที่ทำงานได้หลายฟังก์ชันมาใช้งานเพิ่มเติมนะครับ เห็นความแตกต่างก็เลยตั้งใจเอามารีวิวเอามาแชร์ไว้ให้นะครับ ตัวทางซ้ายเป็นตัวเก่านะครับ ตัวทางขวาเป็นตัวใหม่ สิ่งที่ต่างกันก็จะมีอยู่ 2 จุดเห็นได้ชัดเจนนะครับ ส่วนแรกก็คือลองสังเกตตัวเลขนะครับ ฝั่งซ้ายตัวเลขชัดเจน ฝั่งขวาตัวเลขจะค่อนข้างเล็กๆ แล้วก็สีไม่เข้มเท่าไหร่ มีสัญลักษณ์พัดลมหมุนอยู่นะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าให้มาทำไมนะครับ แล้วก็มีตัวเลขเปอร์เซ็นต์ จุดแรกนะครับที่ต่างกันได้ชัดก็ตัวเลขนี่แหละครับ แล้วก็จุดที่ 2 ความเร็วของพัดลมนะครับ สิ่งที่เห็นได้ชัดเนี่ย พัดลมเบอร์1เนี่ยค่อนข้างช้าต่างกันมากนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยแรงเย็นดี ฝั่งขวารู้สึกจะเอื่อยๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าทำให้ประหยัดพลังงานหรือเปล่านะครับ ฝั่งซ้ายเบอร์ 3 ฝั่งขวาเบอร์ 3 ลองฟังเสียงพัดลมครับ ฝั่งขวาเนี่ยครับ ฝั่งขวาจะเบาๆ เบอร์ 4 เบอร์ 4 ครับ นี่เบอร์ 4 ฝั่งซ้ายครับ เบอร์ 4 ฝั่งขวาครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะได้ยินหรือเปล่านะ เบอร์ 5 ฝั่งซ้าย แล้วก็เบอร์ 5 ฝั่งขวา ลมแรงต่างกันนะครับ ทางซ้ายลมแรงมากกว่าเยอะเลย ส่วนทางขวาเนี่ยรู้สึกลมเบากว่าเห็นได้ชัดนะครับ ซึ่งทางซ้ายจะใช้งานได้ประมาณ 7 ชั่วโมงที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ส่วนทางขวาเนี่ยใช้งานได้ 7 กว่า 7.5 เพราะว่าเขาหมุนได้ช้ากว่านั่นเอง เหมือนจะกินไฟน้อยกว่านะครับ แต่ก็เย็นน้อยกว่าเยอะนะ ถ้าเทียบกันที่เบอร์ 5 นะครับ ฟังเสียงก็จะเห็นได้ชัด เนี่ยครับ ดูเหมือนลมเบากว่าเยอะเลย ก็ลองดูนะครับ ผมสั่งซื้อมาเมื่อไม่กี่วันนี้เอง ก็ก่อนหน้าที่จะรีวิวคลิปเนี้ยประมาณ 2 วันนะครับ ถ้าเกิดใครสั่งซื้อล็อตหลังๆเนี่ยก็จะได้แบบนี้รู้สึกว่าแย่ลง คือเหมือนกับว่าสเปคของเขาเนี่ยจะต่างกันที่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับ ลองสังเกตดู power ตัวนี้ 5 วัตต์ power ฝั่งนี้ 4.5 วัตต์ เหมือนผลิตให้คุณภาพต่ำลงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเปลี่ยนผู้ผลิตหรือเปล่า เปลี่ยนโรงงานหรือเปล่านะ แต่ทางซ้ายเนี่ยตัวนี้โอเคเลย ล็อตแรกที่ผมรีวิวไว้ค่อนข้างดีนะครับ ทุกอย่างด้านนอกเหมือนกันหมด แบตเตอรี่ก็เหมือนกัน สีเดียวกันนะครับ ส่วนด้านในเนี่ยต่างกันเล็กน้อย แบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวดูแบตเตอรี่กัน ฝั่งทางขวาเนี่ย ก็ทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะสวยนะครับ แบตเตอรี่ก็เป็นรุ่นที่ไม่มีตัวเลข ไม่มีตัวหนังสือนะครับ สีฟ้าเหมือนกันเป๊ะ ต่างกันที่วงจรภายในนะครับ วงจรที่เป็นตัวส่งกำลังมาที่พัดลมนะครับ สังเกตดูใบพัดเหมือนกัน ลักษณะคล้ายกัน ตรงกลางก็สีออกชมพูทองเหมือนกันวาวๆนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันด้านข้างเหมือนกันเป๊ะ การออกแบบตรงนี้เหมือนกัน ต่างกันที่วงจรด้านในที่เป็น LED ด้วย แล้วก็เข้าใจว่าที่ตัวมอเตอร์ด้วยนะครับ แต่มอเตอร์เนี่ยผมส่องแล้วมันไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ ผมไม่เห็นได้ไม่ชัด ก็ประมาณนี้ครับ เอามาแชร์ไว้ให้ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ซื้อล็อตหลังก็อาจจะเจอแบบนี้บ้างนะครับ กลายเป็นว่าคุณภาพเขา drop ลงนะ ส่วนท่านใดที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็สามารถใช้งานได้นะครับ ถ้าเกิดไม่เห็นข้อเปรียบเทียบ ไม่ได้เอามาเทียบกันชัดๆอย่างผมเนี่ยจะไม่เห็นนะครับ พอดีผมซื้อมา2เครื่อง ตัวนี้เมื่อหลายเดือนแล้วนะครับ ตัวนี้เพิ่งเร็วๆนี่เองตามเวลาที่ออกคลิปนะครับ ต่างกันชัดเจน ถ้าเกิดว่าท่านใดรู้สึกไม่พอใจก็ลองกดคืนสินค้านะครับ ตัวนี้ผมก็ซื้อมาเหมือนกัน แต่ก็เอามารีวิวไว้ให้ ผมไม่ได้ คืนสินค้าเพราะว่ามันต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเอง ผมโอเคนะครับ เพราะว่าผมตั้งใจจะเอาที่2เนี่ยมาเปิดให้กับคอมพิวเตอร์ เปิดให้กับโน้ตบุ๊กตัว Surface นะครับ Microsoft Surface ด้านหลังค่อนข้างร้อน ก็จะเอาตัวนี้มาเปิดให้นะครับ ไม่ได้เปิดให้คน ตัวนี้เปิดให้คนครับ ก็คิดว่าโอเคอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดท่านใดที่รู้สึกใช้แล้วยังไม่พอใจก็ลองติดต่อทางร้านค้าได้ ผมรู้สึกว่าคุณภาพน่าจะเหมือนเดิมดีกว่านะ แต่ตัวทางขวาเนี่ยแบบใหม่เนี่ยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเอาไปเป่าคนเนี่ยมันยังไม่น่าพอใจเท่าไหร่นะครับ ก็เอามาฝากไว้ประมาณนี้ ถ้าเกิดท่านใดมีคำถามอยากให้ทดสอบตรงไหนก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลย เดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้ ส่วนอื่นๆด้านล่างด้านอะไรพวกนี้ผมเช็คหมดแล้วนะครับ ด้านนอกเหมือนกันเป๊ะ ต่างกันที่ความเร็วพัดลมแล้วก็ตัวหนังสือนี่แหละครับ ตัวหนังสือผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ความเร็วพัดลมเนี่ยมันรับไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นพัดลมพกพาเนี่ยมันควรจะแรงแล้วก็ใช้งานได้จริงจังเวลาที่เราร้อน เวลาที่เราเดินแบบเหงื่อแตกโชกอะไรประมาณเนี้ยก็ควรจะได้พัดลมเร็วๆหน่อย ตัวทางซ้ายเนี่ยมันโอเค ทางขวาเนี่ยลองประเมินดูนะครับสำหรับคลิปนี้มาสั้นๆเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ